ช่วย ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel สมัยกันซีนนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกว่าเซิร์ฟเรานะครับ เซิร์ฟ e-sport อะที่ผมโปรโมทไปอะรับ staff เพิ่ม2คนนะครับผม มาช่วยสร้างเซิร์ฟเพิ่มนะ เนื่องจาก spawn เน่า spawn มันเน่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนใช้ World Edit ไปด้วยเลยนะครับผม ครับครับเว้นวรรคแล้วก็โพสต์1ครับ แล้วก็บิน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 มาถึงจุดที่เราจะสุดครับ ผมก็ถึงแค่นี้หนึ่งก็ทับทับเว้นวรรคโพสต์2ครับ แล้วก็ทับทับเซตครับ อากาศคือ0ครับ ป๊อปป๊อปทำไมแรกมันไม่ค่อยขึ้นหรอกนะครับผมไม่รู้เป็นไร ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะครับ ก็ spawn มันก็เล็กแค่เนี้ย ใครก็ช่วยมาสร้าง spawn หน่อยนะครับ ว่าจะทำ spawn ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่มีใครช่วยไม่มีใครช่วยนะครับผมโอเคสำหรับใครใจดีนะครับ หรือว่าใครแบบต้องการแล้วเฮ้ยอยากเป็น staff จัง ก็รับ2คนนะครับผม ผมก็จะอยู่ในเซิร์ฟตลอดเวลามั้งนะครับ น่าจะเปิดทุบอีกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซ่อม น่าจะตลอดเวลาแหละ MC eSport Craft นะครับ โอเคจะมาทำอะไรดีวะ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ มันคือซอมบี้ แต่ว่าผมเผลอไปเปลี่ยน texture pack ของตัวซอมบี้มันนะครับ ก็อย่าตระหนกอย่าตกใจเจ้าโจ้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือถ้าใครไม่อยากพลาดเซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับ เดี๋ยวใส่ IP ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม บ๊ายบาย